วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ วิถีใหม่ New Normal เชิญรับชมถ่ายทอดสด สวดมนต์ข้ามปี เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรมรับพรปีใหม่ได้ที่บ้าน ในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เวลา 22 นาฬิกา 9 นาที เริ่มพิธีสะเดาะนพเคราะห์ เวลา 22 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีสืบชะตาหลวง รับสิริมงคลปีใหม่ เวลา 23 นาฬิกา 9 นาที พระภิกษุสามเณร สวดมนต์ข้ามปี ณ พระอุโบสถหลวงพ่อพระพุทธโกศัย พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ สามารถร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ได้ที่บ้าน ชมถ่ายทอดสดพิธีต่างๆ ผ่านทาง Facebook Fanpage วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแพร่ ท่านพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่าน สามารถร่วมทำบุญปีใหม่ ถวายภัตตาหาร น้ำปานะ พระภิกษุสามเณร ร่วมทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟวัดตามกำลังศรัทธา สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารออมสิน สาขาแพร่ หมายเลขบัญชี 020299361905 ชื่อบัญชี วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีสะเดาะนพเคราะห์ สืบชะตาหลวง บูชาเทียน เสริมสิริมงคลปีใหม่ออนไลน์ ในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกา 9 นาทีเป็นต้นไป ณ พระอุโบสถหลวงพ่อพระพุทธโกศัย พระคู่บ้านคู่เมืองแพร่ ร่วมทำบุญท่านละ 199 บาท โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ส่งชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของท่าน มาที่วัด หรือผ่านกล่องข้อความ Facebook Fanpage วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแพร่ 2. ทางวัดจะเขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดของท่าน ใส่แผ่นดวงทองเหลือง เพื่อเป็นตัวแทนของท่าน เข้าร่วมพิธีสะเดาะนพเคราะห์ สืบชะตาหลวง และเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของท่าน ลงในเทียนวันเกิด เพื่อจุดบูชาสะเดาะเคราะห์ สืบชะตารับโชค ตามประเพณีโบราณด้วย 3. แจ้งชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจน เพื่อส่งมอบปฏิทินล้านนาฟรีถึงบ้าน 4. สำหรับปัจจัยการทำบุญ สามารถโอนเข้าบัญชีของวัด และส่งหลักฐานการโอนได้ที่ Facebook Fanpage ของวัด ร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารออมสินสาขาแพร่ หมายเลขบัญชี 020299361905 ชื่อบัญชีวัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร สามารถร่วมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ได้ที่บ้าน ชมถ่ายทอดสดพิธีต่างๆ ผ่านทาง Facebook Fanpage วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร จังหวัดแพร่